กันตลอดไปนะครับเพื่อนๆครับ เพลงต่อไปจะร้องกับทุกคนและอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยครับ เราและนาย วันหนึ่งที่เดินนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญา